การบรรจุหีบห่อครับ เข็มขัด camel หนังวัวแท้ครับ นี่ กล่องสวยงาม สายก็ หีบห่อมาเป็นอย่างดีครับ มาดูด้านในกัน แกะกันให้ดูสดๆ camel โอ้โห เป็นหัวล็อกอัตโนมัติครับ มีด้วยกันทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน 5 แบบ 5 สี แล้วก็สามารถเลือกสายยาวได้นะครับ สามารถเลือกความยาวของสายได้ครับ ตั้งแต่ 110 เซนจนถึง 130 เซนติเมตรครับ หรือบางคนก็เอายาวไว้ก่อนครับ ค่อยมาตัดทีหลัง เป็นหัวล็อกอัตโนมัติครับ นี่ แล้วก็เพียงแค่สวมใส่แบบง่ายๆครับ ใส่เข้าไปก็ล็อก ฟังเสียงครับนี่ เวลาจะปลดล็อกครับ กดฝั่งนี้แล้วก็ดึงออก ง่ายๆ ใส่เข้าไปครับ นี่ก็จะล็อกอัตโนมัตินี่ฟังเสียงครับนี่ ปลดดึงออก หัวสไตล์เท่ๆครับ camel 6 สี 6 แบบด้วยกัน ในราคางบหลักร้อยครับ หนังวัวแท้ การตัดเย็บสวยงามครับ นี่ ให้ดีบอกต่อแล้วครับ เข็มขัด หนังวัวแท้ camel 6 ลาย 6 สีด้วยกัน เท่ๆทำงานหรือใส่เที่ยว ใส่กับกางเกงสแล็กใส่กับกางเกงยีนก็เหมาะครับผม สวยๆครับ หนังวัวแท้ โอ้โห เป็นเกล็ดสวยๆ มันๆเลยครับผม 6 แบบ 6 ลาย 6 สี รีบกดมาใช้กันครับ ใช้ทนจนลืม ในราคาแค่งบหลักร้อย สวมใส่แบบเท่ๆครับ แล้วก็เป็นหัวล็อกอัตโนมัตินี่ครับ ฟังเสียง ฟังเสียงล็อกครับ นี่ แค่นี้เองครับผม สไตล์เท่ๆกับหัวเข็มขัด camel เวลาปลดออกครับ กดปุ่มด้านล่าง ดึงออกง่ายๆครับนี่ แล้วก็ใส่แบบง่ายๆ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดสายทำงานสายผู้บริหารใส่ได้หมดครับในราคาแค่งบหลักร้อย เข็มขัด camel มี 5 แบบ 5 หัว 5 สี